เขาไม่ใช่หมอธรรมดา แต่เป็นชายผู้มีวิชารักษาเหนือธรรมชาติ ชื่อของเขาคือหมอขุน ดวงตานิ่งเย็น แต่ภายในเต็มไปด้วยความว้าวุ่น ภรรยาของเขาหายตัวไปอย่างลึกลับ ในคืนพายุฟ้าคำรามกลางหุบเขา เขาตามหาเธอมาเจ็ดวันเจ็ดคืน ไร้ร่องรอย ไร้เสียง ท่ามกลางป่าดงดิบ เสียงจักจั่นกรีดร้องดังแสบแก้วหู กลิ่นใบไม้เปียกฝนคลุ้งอยู่ในโพรงจมูก เหงื่อไหลเป็นสาย ทั้งที่อากาศเย็นจัด ทันใดนั้น เขาได้ยินเสียงร้องครวญคราง เสียงชายชรา แหบพร่าจนแทบจับใจความไม่ได้ หมอขุนวิ่งฝ่าดงไม้ไปยังต้นเสียง ใต้ต้นไทรใหญ่ มีชายแก่คนหนึ่งนอนตัวสั่น ผิวหนังซีดขาว ริมฝีปากแห้งแตก ลมหายใจรวยริน ดวงตาของชายชราฝ้าฟาง แต่ยังมีแวววิงวอนเหลืออยู่ หมอขุนหยิบสมุนไพรจากย่าม บดมันด้วยฝ่ามือ กลิ่นฉุนแตะจมูกจนต้องเบนหน้า เขาป้อนยาให้ชายแก่ และกดจุดที่หัวใจเบาๆด้วยนิ้วสองนิ้ว เปลือกตาชายแก่กระตุก แล้วก็ หายใจเฮือกแรง ราวกับถูกปลุกจากขุมนรก เจ้าช่วยข้าไว้ เสียงของชายแก่สั่นเครือ ชีวิตนี้ข้าจะตอบแทน หมอขุนไม่คาดคิดสิ่งใด เขาเพียงต้องการช่วยชีวิต ตามสัญญาแห่งวิชา แต่ชายแก่ยิ้มทั้งน้ำตา และหยิบแหวนทองเก่าๆออกจากคอเสื้อ นี่คือเครื่องหมายของตระกูลพันล้าน หมอขุนชะงัก ใจเต้นรัว เขาไม่เคยคาดคิดว่าการช่วยเหลือครั้งนี้ จะนำพาเขา เข้าสู่โลกของความลับ ความตาย และภรรยาที่เขาคิดว่า หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย แล้วเสียงฝีเท้าเบาๆก็ดังขึ้นด้านหลังเขา ในเงาไม้ มีใครบางคน ยืนมองเขาอยู่นานแล้ว เงาร่างนั้นไม่ขยับ แต่ดวงตาเป็นประกาย สะท้อนแสงไฟจากกองใบไม้ที่ยังคุกรุ่น หมอขุนหันขวับ มือกำสมุนไพรแน่น ใคร เสียงเขาเข้ม แต่ในใจกลับสั่นไหว เสียงฝีเท้าขยับเข้าใกล้ ช้า มั่นคง ราวกับไม่กลัวสิ่งใดบนโลก จากเงามืด หญิงสาวในชุดผ้าไหมปรากฏตัว ผมยาวถึงเอว เปียกน้ำค้าง ดวงตาแดงก่ำ เธอคือ ภรรยาของเขา แต่ใบหน้า ซีดราวกับวิญญาณ และไม่มีแม้รอยยิ้มที่เขาเคยจำได้ เจ้ามาแล้ว เสียงเธอเบา แต่สะท้อนก้องในหัวใจหมอขุน เขาก้าวเข้าไปหา แต่เธอกลับถอยหลัง ยกมือขึ้นห้าม อย่าเข้ามา เธอพูด มันยังอยู่ใกล้ เสียงกระซิบดังขึ้นจากทุกทิศทาง เหมือนพงหญ้ากำลังพูด เหมือนต้นไม้กำลังร้องไห้ หมอขุนหันขวับ ไม่มีใคร มีแต่ลมหนาวที่เย็นจนเสียดกระดูก ชายแก่ที่นอนอยู่ เริ่มตัวสั่นอีกครั้ง เขากุมแหวนแน่น ดวงตาเบิกกว้าง มองไปยังความว่างเปล่าข้างหลังหมอขุน มัน ตามเจ้า มาแล้ว คำพูดสุดท้ายนั้น กลายเป็นเสียงขาดห้วง ก่อนที่ดวงตาจะปิดลงอีกครั้ง หมอขุนรีบหันกลับ แต่ในวินาทีนั้น ความมืดราวกับมีชีวิต โอบรัดเขาจากทุกทิศทาง กลิ่นเหม็นเน่าลอยมาจากพื้นดิน แผ่ขึ้นมาตามฝ่าเท้า แทรกเข้าไปในปอด เขาแทบหายใจไม่ออก หัวใจเต้นรัว ดวงตาพร่ามัว มือของใครบางคน เย็นเฉียบ แต่หลังคอเขาเบาๆ เสียงกระซิบชัดขึ้น เจ้ารักษาชีวิตหนึ่งไว้ แต่ต้องแลกด้วยชีวิตอีกหนึ่ง หมอขุนตัวแข็ง เหงื่อไหลเข้าตา แสบจนมองอะไรไม่เห็น เมื่อเขากล้าลืมตาอีกครั้ง ภรรยาของเขาหายไป ชายแก่หายไป เหลือแต่แหวนทองเก่าๆ ตกอยู่บนดิน ล้อมรอบด้วยรอยเท้า ของคนที่ไม่มีตัวตน หมอขุนค่อยๆก้มลง มือสั่น แต่ปลายนิ้วไปที่แหวน เย็นเยียบ ราวกับหยิบก้อนน้ำแข็งจากก้นเหว เขาเงยหน้ามองไปรอบตัว ป่าทั้งป่ากลายเป็นเงามืด เสียงนกเสียงแมลง เงียบหายไปทั้งหมด ราวกับโลกทั้งใบ หยุดหายใจ เขากำแหวนไว้แน่น แล้วเสียงหัวเราะแผ่วเบาก็ดังขึ้น จากในป่า จากหลังต้นไม้ จากใต้ดิน เสียงของผู้หญิง แต่ไม่ใช่เสียงของภรรยาเขา มันแหบ มันแหลม มันเย็นชืดจนสั่นไขสันหลัง ชีวิตแลกชีวิต เสียงนั้นเอ่ยซ้ำ เจ้าไม่ควรช่วยเขา หมอขุนหอบหายใจ พยายามก้าวถอย แต่ขาแข็งราวกับเป็นหิน จากเงาต้นไม้ เงาร่างดำทะมึนค่อยๆปรากฏตัว สูง หลังค่อม ผิวแตกระแหง เหมือนร่างของคนตาย แต่ยังเดินได้ ดวงตาของมันไม่มีตาดำ มีแต่สีขาวขุ่นเต็มเบ้า ปากแสแยะ มีฟันซี่แหลมที่เปื้อนเลือด เจ้าเอาเขาคืนไม่ได้แล้ว เสียงมันกระซิบ แต่แทรกเข้ามาในหัว หมอขุนกัดฟันแน่น พยายามรวบรวมสมาธิ นึกถึงมนตราที่อาจป้องกันสิ่งนี้ แต่ลมหายใจเขาขาดห้วง มือเริ่มชา แหวนในมือร้อนขึ้นทุกวินาที ราวกับจะหลอมมือของเขาทั้งมือ จากในใจกลางแหวน มีเสียงเล็กๆดังขึ้น เสียงร้องไห้ของผู้หญิง ค่อยๆชัดขึ้น และเขาจำได้ทันที เป็นเสียงของภรรยาเขาเอง ติดอยู่ข้างใน เหมือนถูกขัง เหมือนร้องเรียก หมอขุนเบิกตากว้าง ยกแหวนขึ้นแนบหู เสียงชัดเจน ช่วยข้าขุนมันจับข้าไว้ เงาร่างดำคำรามลั่น ป่าเริ่มสั่นสะเทือน ใบไม้ปลิวว่อน กลิ่นคาวเลือดโชยกระแทกจมูกจนเขาแทบอาเจียน หมอขุนรู้แล้ว นี่ไม่ใช่เรื่องของชีวิตธรรมดา แต่นี่คือคำสาป คำแลกเปลี่ยน ที่เริ่มต้นตั้งแต่วันที่เขาเลือกจะรักษาชีวิต คนหนึ่ง มือของหมอขุนสั่นระริก แหวนในมือเรืองแสงจางๆ คล้ายหัวใจของใครบางคน กำลังเต้นอยู่ข้างใน เสียงของพันร้ายยังดัง สลับเสียงสะอื้น กับเสียงร้องขอชีวิต มันขังข้าไว้ขุนอย่าให้มันพาไป เงาร่างดำค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ แต่ละก้าว เสียงดินแตกระเบิดขึ้นใต้ฝ่าเท้า พื้นป่าสั่นสะเทือน เสียงกิ่งไม้หักดังเปรี้ย สัตว์ป่าที่หลบซ่อน พากันเงียบราวกับตายทั้งป่า หมอขุนสูดลมหายใจลึก เจ็บแปลบในปอด อากาศเต็มไปด้วยกลิ่นเน่า เหมือนซากศพหมักหมมมานานหลายปี เขาหลับตา นึกถึงบทสวดที่ครูบ้าเคยสั่งห้ามใช้ บทสวดต้องห้าม ที่แลกพลังกับวิญญาณจริงๆเสียงแหวนในมือ เริ่มเปล่งเสียงสูง เหมือนกรีดร้อง ขุน เสียงเธอแทบขาดใจ เขาลืมตา มองตรงไปที่ปีศาจร่างดำ แล้วเริ่มท่องถ้อยคำ ทีละคำ ชัดเจน รุนแรง กลิ่นธูปจางๆลอยขึ้นจากพื้นดิน เปลวไฟสว่างวาบกลางฝ่ามือ เงาร่างดำหยุดชะงัก ส่งเสียงแหลมสูงจนใบไม้ร่วงหล่นทั้งป่า ดวงตาขาวขุ่นของมัน เริ่มมีควันดำไหลออก เหมือนละลาย มันร้อง คำราม ถอยหลัง แต่สายตายังจับจ้องหมอขุนไม่ละไปแม้แต่วินาทีเดียว เจ้าจะต้องแลกไม่ใช่ตอนนี้ก็วันหน้า ร่างของมันพุ่งถอยกลับเข้าความมืด ลับหายไปหลังต้นไทรใหญ่ เหลือแต่เสียง ดังก้องอยู่ในหัวใจของหะ เขาทรุดลงกับพื้น หอบ มือยังคงกำแหวนแน่น ภรรยายังอยู่ในนั้น แต่เสียงเธอเงียบไปแล้ว ท่ามกลางความเงียบ มีบางอย่างฝังอยู่ใต้ผิวดิน บางอย่างที่เต้น เหมือนหัวใจ เหมือนกำลังรอ ใครบางคนมาแตะต้องอีกครั้ง หมอขุนค่อยๆลุกขึ้น เข่าทั้งสองข้างยังสั่น แผ่นหลังชุ่มเหงื่อ แม้อากาศจะเย็นเยียบจนไอน้ำขึ้นยามหายใจ เขากำแหวนแน่น แต่ภายในนั้นกลับนิ่งเงียบ ไม่มีเสียง ไม่มีการตอบรับ เหมือนกับว่า เธอหายไปอีกครั้ง หมอขุนเดินเข้าไปใกล้ต้นไทร เถาวัลย์หนา พันรอบลำต้นแน่นราวกับงู กลิ่นคาวเลือดยังไม่จาง แรงขึ้น เหมือนมีบางอย่างซึมออกมาจากรากไม้ เขาก้มลง สัมผัสพื้นดิน และพลันก็รู้สึกได้ถึงบางสิ่ง อุ่น เต้น ดุจหัวใจที่ฝังอยู่ใต้โลก เขาเริ่มขุด ด้วยมือเปล่า ดินเหนียวแน่น เต็มไปด้วยรากไม้ แต่เขาไม่หยุด เล็บฉีก เลือดออก แต่เขาไม่รู้สึกเจ็บอีกต่อไป ขุดลึกขึ้น เสียงเหมือนใครกระซิบข้างหู ชัดขึ้น แทรกเข้ามาในหัวใจ หยุดเถอะอย่าปลุกมัน แต่เขาไม่เชื่อ เพราะเสียงนั้น ไม่ใช่เสียงของเธอ แล้วมือของเขาก็สัมผัสบางอย่าง แข็ง เย็น แต่ยังเต้นอยู่ หัวใจ ของใครบางคน ฝังอยู่ในกล่องหิน มีเชือกสีแดงพันรอบ มีอักขระโบราณสลักไว้ทุกด้าน เมื่อเขาแตะมัน ภาพนิมิตก็พุ่งเข้าสู่ดวงตา ภาพภรรยาเขา ถูกล่ามด้วยโซ่ ในห้องมืดใต้ดิน ร้องไห้ ร้องเรียกเขา มีปีศาจหลายตนล้อมรอบ หัวเราะ ลิ้นยาวเปื้อนเลือด หมอขุนผงะ แต่ก็ยิ่งแน่ใจ นี่คือหัวใจแลกคำสาป คือพันธะ ที่เศรษฐีพันล้านเคยทำไว้กับวิญญาณร้าย เพื่อรักษาชีวิตตัวเอง แลกด้วยภรรยาของเขา เขาต้องเลือก ทำลายหัวใจนี้ แล้วเธออาจตายไปตลอดกาล หรือ เก็บมันไว้ และเป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงนี้ เสียงจากแหวนกลับมาอีกครั้ง เบา อ่อนแรง คุณข้าเจ็บอย่าทิ้งข้าไว้ในนี้ หมอขุนหลับตา น้ำตาไหลอาบแก้ม เสียงเธอ แม้จะเบา แต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด มือเขาสั่น หัวใจในกล่องหินยังเต้น แรงขึ้น เหมือนรู้ว่าเขากำลังจะตัดสินใจ แหวนในมือสั่นระริก แสงจางๆสว่างวาบขึ้นอีกครั้ง ไล่เงามืดรอบตัวออกไป เขาจ้องกล่องหิน อักขระที่สลักไว้เริ่มขยับ เหมือนมีชีวิต เหมือนคอยเตือน เจ้าคือคนต่อไป เสียงนั้นลอยมา จากใต้ดิน จากรอบป่า จากในตัวเขาเอง เขารู้ ถ้าเปิดกล่อง ถ้าแตะหัวใจ เขาอาจไม่ได้กลับมาเป็นคนเดิมอีก แต่เธออยู่ในนั้น ภรรยาของเขา คนที่หายไปในคืนพายุเมื่อสามปีก่อน คนที่เขาตามหาทุกหมู่บ้านทุกหุบเขาทุกวัดที่มีครูบา เขายกกล่องขึ้น แหวนเรืองแสงแรงขึ้น ภรรยาเขาร้องไห้หนักขึ้น ขุนได้โปรด หมอขุนกัดฟัน เลือดไหลจากปาก เสียงในหัวเริ่มแหลม เหมือนมีใครสักร้อยคน ร้องตะโกนคำเดียวกัน เปิดมัน เขายกฝาออก ทันทีที่ฝาแง้ม ลมดำก็พวยพุ่งพุ่งออก กระแทกหน้าเขาจนล้มลง ต้นไม้รอบตัวสั่นสะท้าน นกกรีดร้องบินหนี จบ กลิ่นเน่าแรงจนอาเจียนแทบพุ่ง เขาฝืนมอง หัวใจในกล่อง เต้นรัว สาดแสงดำออกมา และตรงนั้นเอง ใบหน้าของภรรยาเขาก็ปรากฏ จากเงา จากกลุ่มควัน แต่แววตาเธอไม่เหมือนเดิม เย็น แข็ง และมืด เจ้าทำถูกแล้วที่เปิดมัน เสียงเธอพูด แต่เสียงนั้นไม่ใช่เธออีกต่อไป หมอขุนถอยหลังทันที หัวใจเต้นโครม ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะเจ็บ หน้าอกเขาร้อนวูบ เหมือนหัวใจตนเอง ถูกบีบด้วยมือที่มองไม่เห็น ดวงตาภรรยาที่ลอยออกจากกล่อง ยังจ้องเขาแน่นิ่ง ยิ้ม แต่รอยยิ้มนั้น เหมือนรอยยิ้มของคนแปลกหน้า ข้าอยู่ในนี้นานเกินไป เธอพูด แต่เสียงแหบต่ำ ไม่ใช่น้ำเสียงของคนอ่อนโยนอีกแล้ว หมอขุนพยายามพูด แต่ลมหายใจติดขัด ขยับปากไม่ได้ เธอลอยออกจากกล่อง ช้าช้า ผมเธอยาวถึงพื้น ตาเต็มไปด้วยเงา เจ้าคิดว่าเจ้าจะได้ข้ากลับมา เธอกระซิบ แต่ข้าต่างหากที่ได้เจ้าคืนมา มือเธอยกขึ้น ลมหมุนรอบตัวหมอขุน ใบไม้หมุนวนเหมือนพายุ พื้นดินสั่น เสียงแหวนแตกร้าวดัง เปาะ แสงในแหวนดับลง หมอขุนทรุดลง เลือดไหลจากหู เสียงหวีดแหลมดังในหัว เขามองหน้าหญิงตรงหน้า ใช่ มันคือร่างภรรยาเขา แต่วิญญาณข้างใน ไม่ใช่อีกแล้ว เขาเริ่มเห็นภาพในหัว ความทรงจำ เธอถูกลากเข้าห้องใต้ดิน เสียงกรีดร้อง เชือก มีด พิธีกรรม หมู่บ้านที่ร่ำลือว่าไม่มีใครแก่เกินห้าสิบปี เธอคือเครื่องบูชา ให้เศรษฐีคนนั้น แลกชีวิตกับปีศาจโบราณ แต่เมื่อหมอขุนช่วยคุณตา เขาทำให้สมดุลพัง ปีศาจจึงต้องการ ร่างใหม่ ร่างที่เต็มด้วยพลังแห่งความรัก แห่งการเสียสละ เธอก้าวเข้ามาใกล้ มือแตะหน้าเขา อ่อนโยนแต่เย็นเฉียบ เจ้าจะอยู่กับข้าตลอดไป ป่าทั้งป่ากลับมาสงบ เงียบ ไม่มีเสียงนก ไม่มีเสียงลม มีเพียงกล่องหิน วางอยู่กลางรากไทร และแหวนที่แตก ที่ยังอุ่นเหมือนหัวใจของคนเป็น หลายเดือนผ่านไป หมู่บ้านบนเนินเขา กลับมาเงียบสงบดังเดิม ผู้คนพูดถึงคุณตา ที่หายดีอย่างปาฏิหาริย์ เศรษฐีพันล้านผู้หายตัว และชายแปลกหน้า ที่ไม่มีใครเห็นหน้าอีกเลย ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในป่าลึก ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ต้นไทรต้นนั้นอีก แต่เด็กเลี้ยงวัวคนหนึ่ง เจอแหวนแตก ฝังอยู่ในรากไม้ เขาหยิบมันขึ้น สัมผัสยังอุ่น แม้ดินรอบตัวจะเย็นเฉียบ คืนนั้น เขาฝันประหลาด ฝันถึงหญิงสาวผมยาว ยืนอยู่หน้ากล่องหิน เรียกชื่อใครบางคน ซ้ำๆ ด้วยน้ำเสียงเศร้า คุณคุณอย่าปล่อยข้าอยู่คนเดียว ดวงตาเธอแดงก่ำ น้ำตาไหลเป็นสายเลือด มองตรงมา ราวกับทะลุความฝัน เด็กคนนั้นสะดุ้งตื่น มือยังถือแหวน เช้าวันต่อมา เขานำแหวนไปให้เจ้าอาวาสวัดใกล้ๆแต่ทันทีที่แหวนวางบนโต๊ะ เทียนหน้าพระก็ดับพรึบ แม้หน้าต่างจะปิด แม้อากาศจะนิ่ง เจ้าอาวาสขมวดคิ้ว จับแหวนขึ้น แล้วปล่อยทันที เหมือนถูกของร้อน เอาไปวางคืนเถอะ เสียงเขาเบา สั่น มันยังไม่หมดคำสัญญา เด็กชายถาม คำสัญญาอะไรครับหลวงตา ท่านไม่ตอบ เพียงยิ้มเศร้า ก่อนเดินเข้ากุฏิ ปิดประตูแน่น คืนนั้น เด็กชายฝันอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ เธอไม่ร้องไห้ เธอเดินเข้ามาใกล้ ยื่นมือออกมา แล้วพูดเพียงประโยคเดียว ถึงเวลาของเจ้าแล้ว แหวนที่วางข้างหมอน เรืองแสงจางๆและเริ่มเต้น เหมือนหัวใจของบางคน ที่ยังไม่ยอมหลับไหล รุ่งเช้าของวันที่สาม หมอกบางคลุมป่า เสียงนกเงียบ แสงอาทิตย์แทบไม่อาจส่องทะลุ เด็กชายเดินกลับไปยังต้นไทร มือกำแหวนแน่น ดวงตาเต็มไปด้วยคำถาม แต่ข้างในกลับว่างเปล่า เขาหยุดตรงจุดเดิม ที่เคยเห็นกล่องหิน ที่หมอขุนเคยยืน พื้นดินรอบต้นไม้ ยังมีร่องรอยเล็กน้อย เหมือนมีคนเพิ่งฝังอะไรไว้ เขานั่งลง ค่อยๆ ขุด ด้วยมือเปล่า เหมือนมีบางอย่างดึงดูด และแล้ว ปลายนิ้วเขาสัมผัสถึงหินเย็นเฉียบ กล่องกลับมาอีกครั้ง แต่ไม่มีหัวใจ ไม่มีแสงดำ มีเพียงแหวน อีกวง อยู่ข้างใน แหวนเรียบธรรมดา ไม่มีลวดลาย ไม่มีอักขระ แต่กลับส่องแสงอ่อนๆออกมา อบอุ่น เหมือนมือของแม่ เหมือนเสียงหัวเราะที่หายไปนาน เขาหยิบแหวนขึ้น ทันใดนั้น เงารอบป่าก็เริ่มจาง ลมพัด ใบไม้ร่วง ดอกไม้เล็กๆเริ่มผลิบานรอบรากไทร วิญญาณที่เคยถูกพันธนาการ หลุดพ้น และเสียงหนึ่ง ดังแผ่วเบาในใจเขา ขอบใจที่ไม่ปล่อยให้ข้าถูกลืม เสียงนั้นอ่อนโยน เป็นเสียงของหญิงสาว เสียงของภรรยาหมอขุน เธอไปแล้ว ไปจริงๆ ไปอย่างสงบ ไม่มีอีกแล้วคำสัญญาที่ต้องผูกไว้ ไม่มีอีกแล้วปีศาจ ไม่มีอีกแล้วเสียงกรีดร้องในความฝัน เด็กชายเดินกลับลงเขา แหวนในมือ เปล่งแสงจางๆ กลายเป็นเพียงของธรรมดา แต่ในใจเขา รู้ว่า เขาได้เห็นบางสิ่ง ที่ไม่มีใครเชื่อ และไม่มีใครควรรู้ ป่าเงียบ ใส่นิ่ง และกล่องหิน ค่อยๆ สลายหายไปในดิน พร้อมกับคำสัญญา ของรักแท้ที่ไม่อาจฆ่าได้